เพื่อนๆคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้วิถีเด็กบ้านสวนจะพาเพื่อนๆมาสอยมะขามเทศโบราณ สูงต้นใหญ่มาก มะขามเทศ ต้นนี้นะคะ กินตั้งแต่ นุชยัง เด็กๆอยู่ ใหญ่ อร่อย มันเป็นมะขามเทศโบราณที่ไม่ใช่มะขามเทศพันธุ์อะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ ต้นใหญ่มาก นี่ ต้นนี้เกิดมาก็เจอละ ต้นใหญ่ อู้ สวย นั่นข้างล่างนั่นพ่อ เห็นไหม นั่นไหนนั่นไหนนั่นไหนตรงตะขอเลย เห็นไหม นี่ เนี่ยมะขามเทศโบราณ โบราณโบราณโบราณไม่โบราณไม่รู้อ่ะ30 ปีแล้วอ่ะ ชายถุงชายถุง
เหรอ
ไปเก็บไปเก็บ
อันยาวสอยเอง นี่
มาแล้วมาแล้ว ไหนล่ะโอ้นี่
ตับ มีเม็ดหรือเปล่า มีแดง
เอ้ย มีเม็ดอยู่
นี่พ่อ
ยังนกกิน
นั่นแหละไปปลายมา
ไม่ใช่ เออนั่นด้วยนี่ด้วยนี่ ข้างในด้วยน่ะ นี่ มะขามเทศเมื่อกี้นี้ แป๊บเดียว นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอครั้งต่อไป วันนี้วิถีเด็กบ้านสวนขอลาเพื่อนๆไปก่อน พร้อมมะขามเทศฝักใหญ่ๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย